นึกแล้วมันหงุดหงิดจริงเชียวฮะไม่ใช่อะไรครับ ใน EP นี้โอ้ยอย่านับ EP ได้ไหมเนี่ยเราจะไปจัดการในตรงนั้นกันนะฮะ ไอประตูเวนะฮะไอประตูฟ้านะฮะ คราวแล้วที่เรา เปิดประตูไปก็เจอแต่ความว่างเปล่าในท้องทะเลฮะโอ้โหผม เซ็งจริงๆฮะเดี๋ยวขอจัดการอันนี้ไอประตูนี่หน่อยฮะ เดี๋ยวเอาไม้ไปสักประมาณอ่ะ ให้สุดๆเลยอันนี้ผมไปตัดมาก่อนหน้านี้ฮะ เพื่อไอ้นี่เลย เพื่อ Everbright อย่างเดียวเลยเดี๋ยวอันนี้ค่อย เดี๋ยวนี้ค่อยสร้างไอ้นี่ไปเดี๋ยวนี้ค่อยสร้างทางไว้ทีหลัง แหมไม่ได้ฮะอย่างงี้ จะให้ ไอ้ใครโดนเผาวะเนี่ย จะให้มันเป็น ทะเลโล้นๆอย่างนั้นมันก็แปลกๆไปหน่อยฮะ โอเค
Surprise, motherfucker.
ถือเฮ้ยถือเหี้ยเฮ้ย What the fuck man ดู what the fuck bro อ๋อที่นี่จริงด้วย ที่นี่นั่นแหละ Seem like this two doesn't work as well here ฮะ โอเคเราจะจัดการต่อไปทางนั้นละกันนะในเมื่อมันขึ้นในแมปมาให้นะ แหม ทำไมประตูมันมาตรงนี้ได้วะเนี่ย เดี๋ยวเราต่อไปเบสล็อกก็ได้นี่หว่า มันนี่ดีนะเราสามารถต่อโอ้ยเนอร์ไปไหนเราสามารถต่อแบบโอ้ย หวังว่าในน้ำจะไม่มีตัวอะไรนะครับแม่เพลงมันดังจังเว้ยเดี๋ยว ดังไปไหนแล้ว ผมว่าในน้ำจะไม่มีตัวอะไรนะครับ สักพักมีบอสโผล่มานี่ก็อาจจะไม่สนุกนะฮะ หรือมันมี หรือมีวะ ไม่มีเนาะ ไม่น่ามีหรอก โอเคเราก็โอ้ข้างหน้าเป็นสโนว์ซะด้วย มาเรามาลองดูใน Everbright ดีกว่าว่าจะมีอะไรฮะ ทำอาหารเหลือแค่นี้วะ เดี๋ยวต้องทำฟาร์มสัตว์ละ โอเคต่อไปเรื่อยฮะ มันก็ยังดังอยู่ดีวะเพลง <laughs> มันให้มันผ่อนคลายเลยดิ เราไปตัดไม้ทำอะไรสักหน่อยดีกว่านี่ Everbright นะฮะคราวนี้ สรุปไม้ไม่พอ เฮ้ยไกลนะเนาะ ไกลจัง เฮ้ย เอ้า อย่าต่อพลาดเลยขอร้อง มันไกลจังอะเดี๋ยวนะ จริงไม่อยากลงน้ำเพราะกลัวมันจะมีอะไรน้ำแล้วชุดเราลงไปนะ เพราะว่าอาวุธเราสู้ไม่ได้ฮะ ที่นี่มันต้องใช้ของของ เอลไบเอลดอนเท่านั้นครับถึงจะ ใช้ได้ไอ้ ไม่พออีกแกอะไรวะ <laughs> มันใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอไกลจัง โอเค ก็ mark ไว้แล้วกันว่าพอเท่านี้ เออ ก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นทรายปกติ นะครับมีปูด้วย ทำไมมันดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยวะ ผมคิดไปเองปะวะ ไม่ ไม่ เอ้ยปูนี่มันดูแปลกๆนะครับทุกคนนะ ลงทะเลไปเลยปู ว่ายน้ำไม่ได้ละสิว่ายน้ำไม่ได้ละสิฮะว่ายน้ำไม่ได้ละสิใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะฮะ ไหน ไปไหน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วหืออย่ากมาหือผม อย่ามาหือ หือมาอือ โธ่ จริงผมก็ไม่รู้อ๋ออันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าของโลกเก่า โอเคตัดไม้ไอ้ที่นี่นิดหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็มาถึงแล้ว ไม่ลงทางต้นให้กูหน่อยอะ เอาดี โอ้โหนานนั่นทีนี้ อันนี้นานนะ โอเคสโนว์ก็ยังเป็นสโนว์อยู่สวย อืม อืม ดีจริงๆโอเคเราเริ่มจากทำเป็น stick เลยแล้วกัน ต้องใช้แน่นอนแล้วก็ตกครับ นะครับโอ้ย what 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 เบอร์รี่ แล้วก็ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรน่าจะต้องขุดตรงนี้ไป แหม่ น่าต้องเอาไม้มาแล้วก็ทำงี้ นะครับจะเป็นฟอร์ดไบใช่ปะฟอร์ดไบวูด เออ จะดูรู้เรื่องไหมเนี่ยในหินนะในดิน โอเครู้เรื่องอยู่แหละ turquoise stone โอเค น่าจะพอนะอันนี้ โอเคก็ได้เซตของโลกนี้ละ ใช่ไหม โอ้มาเกินแล้วเนี่ย วะ ไม่ใช่ dirt ดิ ขอให้เป็นเซต turquoise นะครับ แปลกดีเหมือนกัน โอเคนี่ไม่ใช้นี่ไม่ใช้ เราลองดูไหมว่าจะมีแร่อะไรหรือเปล่าวะเรา มาไหนๆก็ถึงแล้วฮะ หรือไปดูข้างบนก็ได้วะเราดูหมดก็ได้ว่าถ้ามีถ้ำก็ลง มันดูไม่น่ามีถ้ำเลยวะ ทำไมแมปมัน ไม่น่ามีอะไร โอเคอย่างนั้นก็มีอาหารนะครับจะเป็นบลูเบอร์รี่ฮะ โอเค โหมันช่างแบบ นะท่านผู้ชม สุดๆไปเลยฮะ นี่เหมือนจะเป็นถ้ำให้ลงแล้วนะสวยจริงๆ moonstone ore นี่ทำไมรู้สึกมันแร่ระดับไหนวะเนี่ย ขอเช็คหน่อยสิโอเคเป็นแร่เหมือนถ่านนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่สิ โอ้ โอเค เฮ้ยหรือถ่านวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่านนะครับ ถ้าใช้ฟอร์จูนขุดมันจะได้เยอะขึ้นปะแต่มันจะขุดนาน โอ้เหมือนเดิมเลย เราเป็นไอของเนี่ยโลกนี้ขุดดีกว่า เยอะจังวะ อุ๊ยหมาป่าเริ่มเกิดนะ ดูจากแมป แต่ไอ้แร่พวกนี้ผมไม่รู้ทำอะไรได้ฮะขุดไปก่อนฮะ monster เริ่มเกิดเยอะขึ้นนะ Ever Bright ครับทำไมมันดูเหมือนจะไม่ ever เท่าไหร่เลยฮะ ดูจากแสงจากหน้าจอผมฮะ มันมืดลงเรื่อยๆหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่หรอกใช่ไหมเพราะ Everdawn มันจะมืดตลอดครับส่วน Everbright นี่ ถ้าสมชื่อมันจะมืดตลอดเหมือนกันนะอันนั้น polar bear ฮะเรา อย่ายุ่งกับมันดีกว่านะครับ นี่อะไร โอ้เป็นซอมบี้นะครับ เป็น Cross Spirit ครับ ได้อะไรเอ่ย drop น้ำแข็งฮะตาม สมชื่อมึงเลยวะ โอเค โอ้จะเป็น biome นี่ยาวไปเลยฮะ ถ้าขึ้นบนนะขึ้นบนจะเจออะไร ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนบ้านเอสกิโมฮะ เฮ้ย NPC หรือเปล่า NPC หรือเปล่าโอ้โห ไหนขอดูหน่อยสิ มีปูด้วยเลี้ยงปูด้วยเปล่าล่ะเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้อย่า อย่าอย่าอย่า ไม่เอา มีปูด้วยฮะ หมู่บ้าน NPC ครับโอ้โห เอาว่ะมีอะไรให้บ้างเนี่ยอู้ emerald ฮะ acquire helmet ครับ เหมือนว่าจะเป็น helmet ของที่นี่ฮะ จะเป็นของที่นี่ครับ acquire helmet นะเอามาก่อนครับ มีทางตีเหล็กครับโหก็เป็นหมู่บ้านนะ สมกับโลกนี้จริงๆฮะ นึกว่าจะเป็นโลกโลนๆไม่มีอะไรซะแล้วฮะโอเค จะมีอาชีพหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วมันนอนได้ไงทำไมมันนอนอ้าวนอนได้ด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วจะไปร้านไหนแล้ววะเนี่ย พิลึกฮะ อันนี้ทำด้วยอะไรอ่ะอ๋อไว้วูหมู่บ้าน หมู่บ้านทำด้วยวูงั้นน่ะ นอนได้เรื่อยเลยเหรอ เฮ้ย skip เวลาฮะแหม่ อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย Star Emitter คืออะไรครับ อย่ามาพูดดีกว่าฮะอันนี้จะเป็นถ้ำอุ้ยมี monster ด้วย โหเสียงมึงนี่ เสียวหูดีจริงๆฮะ Foresight Ore ไม่ได้ฮะต้องใช้ pickaxe อันนี้ครับ เป็นแร่ขั้นสองฮะ แร่ขั้นสอง เทอเรียเปล่าวะ รอ Foresight ครับเราดูก่อนว่าเอามาทำอะไรได้ครับ เอาทำ Star Emitter ฮะว่าทำอะไรอ่ะ พิลึกดีเว้ย ดูก่อนว่าครับอ่ะขาดไปแค่เนี้ย Foresight nugget กับบล็อกกับ Foresight ทำไมมันดู ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะ อะไรวะน่ะอุ้ยอะไรอะ อะไรอะ อุ้ยไม่อยากไปชอบมาพากลครับตอนนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อ ไม่มีอะไรเลยฮะ แหมปัญญาอ่อนจริงๆ โอเคอุ้ยแร่แดงฮะแร่แดงคืออะไร เราดูกันดีกว่า โอเค Swift Upgrade คืออะไรเอ่ยฮะ เป็นเหมือนเหล็ก ใช่ฮะเป็นเหมือนเหล็กของที่นี่ฮะ แล้วมันใช้ได้เลยโดยไม่ต้องเผา โอ้โห อะไรจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดนั้นนะ แล้วก็ใส่ Smithing Table ได้ด้วย โอ้โห นี่เรื่องดีจริงๆฮะ แล้วสรุปไอ้ Moonstone นี่คือมันเกินขนาดนี้เลยเหรอ แร่มันดูไม่มีอะไรเลยนะ เป็น pressure plate เป็น moonstone เป็น ว้าว เจ๋งดีเว้ย เนี่ยมันก็มีแค่เนี้ยฮะ เป็นหอกของที่นี่ฮะ กูแต่ได้เวลฮะ มีขุดเอาเวลแล้วกัน มันจะซ่อมของฮะ หอกเราก็ไม่น่าได้ทำอะไรอยู่แล้วฮะ หรือทำดิ หรือโลกนี้ใช้เป็นหอกดิ ไม่เอาแล้วดาบ ไม่คุยก็ไม่รู้เรื่องอะภาษาดาบ ใช้หอกแล้ว โอ้ย มันจะเป็น EP Special ที่มันจะนานเท่า EP ธรรมดาป่ะเนี่ย เริ่มสงสัยแล้ว เราพอป้าหอมคอแล้วกัน เพราะว่าเวลาที่อัดอยู่เนี่ยมา บอกเลยว่าตีสองฮะ <laughs> ว่างฮะ อยากเล่น Minecraft เฉยๆแต่ก็ ไม่รู้จะทำอะไรฮะ จะทำเป็น EP เลยมันก็จะนานไปหน่อยฮะ อันนี้ผมมา สำรวจดูเฉยๆว่า Everbright จะมีอะไรฮะ ส่วน Everdawn ของผมก็คงเดาไม่ยากครับ มันก็มีเหมือนไอ้นี่แหละ นะ แค่จะมืดเฉยๆ Midnight Sandstone โอเค สูตรไม่มีอะไรเลย โอ้โห บ้าป่ะเนี่ย มันจะไบโอมนี่ยาวๆเลยหรือ เออ พรุ่งนี้นอนได้ดี นอนได้นอนดี นอนทั้งวันนะ เฮ้ย เรา ตัวค้าไปอยู่ไหนวะ เอาผม <laughs> ทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะ อะไรวะ ตัวค้าใหม่ เดี๋ยวลองดูหอกมันฮะ หอกมันจะทรงพลานุภาพแค่ไหนเชียวฮะ อยู่ไหนวะ Frostbite Spear ฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าแต่ละ spear 7.2 Attack Damage ครับ อุ้ย แต่ละ spear ไม่ไอ้นี่ด้วย damage ไม่เท่ากันนะ เป็น Dust โอ้ เป็น Luna เป็น Frostbite โห นี่ฮะ อาจจะปาเหมือน เราไม่ยากเขาจะปาเหมือนอะไรฮะ มีหมาให้ลองด้วยฮะ อุ้ย เฮ้ย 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 ไอ้น้อง ใจเย็นน้อง ไอ้น้อง น่ากลัวจังวะ โอ้ยโอ้ยตีแรงจังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยทั้งหมาทั้งปูหมู ทั้งหมูทั้งปลาอ้าว ยังไง อะไรหอกกูไปไหนอีกแล้วเนี่ยทำไมชอบบั๊กวะเนี่ย โอเค ปูปูแล้วก็ปูปู ไก่ปู หรือปูมาไก่ปูปูปู แล้วก็ มีปูปูแล้วก็มีกบปู นี่ไง ไม่เคยฟังกันละสิแหมเพิ่งจะไปเก็บหอกมาแม่งจะเจ๊งอีกอะ อะไรอะในแมปมันเหมือนเขาแกะเลยฮะ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรครับในตอนนี้ฮะ มึงแยะมาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิเอ้ แม่งเอ้ย ชุดกูจะพังเพราะความซวยอะ โอเคกลับแล้ว <laughs> มาต่อสะพานให้ดูเฉยๆฮะว่ามันมีอะไรที่ฟากนี้ฮะส่วนฟากนู้นก็ อะไรครับโอ้โหคุณน่าจะใช้ไม้ทั้งป่าฮะและอะไรวะ วัด อ่ะปูจมน้ำ ปูจมน้ำตายนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห มันช่าง พิสดารจริงๆฮะทั้งนั้นที่ปูนี่มันยัง ยังพิลึกอะไรยังธรรมดาอยู่เลย ตัวนี้อะไรครับหอยฮะหอย อุ้ย มันห่วงด้วยฮะ อุ้ยเราจะเอาไข่มุกมันไม่ได้ฮะ กูปาลงไปเลยอะ อะไรวะ ซีแคลม โอเคได้ไข่มุกแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ จะจมน้ำตายวะเรสพาเลชั่นไม่มี แหม่ ได้ pearl มาครับ เป็น warding pearl ใช้ soul fragment ครับ รับมายังไงครับ soul fragment นะ drop จากม็อบที่ชื่อว่า Frost Spirit ฮะแต่ Frost Spirit มันอยู่ไหนฮะ ไม่รู้ไม่สนด้วยฮะ กลับกันดีกว่า <laughs> อุ้ยแต่เสียงฟ้าฮ้องนี่เท่จริงๆฮะ แหม ไปครับ ไม่รู้อีกฟากจะมีอะไรครับ แต่ฟากนี้มีหิมะแน่นอนนะ โอเคสำหรับ EP นี้ครับ เรียกว่า EP ได้บอกว่าโหกลับมามืด อะไรกัน 1 ชั่วโมงที่โลกนั้นหมายถึง1วันในโลกนี้งั้นเหรอ ไม่ มึงเพิ่งนอนไปเมื่อกี้นี้ อ๋อ โอเค เราได้ไอเทมสำหรับ Everbright ฮะ มาครอบครอง นะครับ เราก็จะเก็บ <laughs> ไว้ นะ ได้กล่องสักกล่องหนึ่ง อันนี้กล่อง ทำไมกูเก็บอย่างนี้วะเนี่ย เก็บไม่เป็นที่เป็นทางเลยเว้ย เอาเป็นกล่องนี้แล้วกัน Everbright นะครับ Force Spear Quiet Helmet ป๊บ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 ไอนี่มันไม่น่าใช่ของ Everbright เนอะ ไอนี่มันของทุกที่ฮะ Camellia Frostbite Stick ครับ แล้วก็ Moonstone Shard แล้วก็อันนี้ไปให้หมดเลย โอเค สำหรับ EP นี้ครับ ไม่รู้จะอัดทำไมฮะ แค่มาต่อสะพานแล้วก็ชม Everbright นิดหน่อยฮะ โอเค ไว้เจอกัน EP เต็ม EP ต่อไปฮะ จะปล่อยวันไหนก็ค่อยดูกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ บ๊ายบายครับ เจอกัน